สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปตกปลาหน้าดินกันครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเตรียมเหยื่อ ไปกับพี่เอี่ยวเหมือนเดิมครับ เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็จะมี นี่ครับ ลุงดอน
ขนมปัง
นมก็มีแยมโล แล้วก็จะมีลำอ่อน แล้วก็มีไข่เขียวอีกสองถุงครับ สูตรอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ของนายเอี่ยว แค่ปลาตอมเบ็ดก็เกี่ยวครับ เดี๋ยวนายเอี่ยวจะทำ
ใส่ขนมปังไปก่อนครับ แต่ครึ่งหนึ่ง
นายเอี่ยวจะทำการผสมเหยื่อให้ ใครไม่มีสูตรก็จำสูตรไป ทำได้นะครับ สูตรนายเอี่ยวครับ ไม่มีการตวงครับ เพราะว่า
พอตัวมาให้แล้ว
ตวงมาเรียบร้อยแล้ว ทำจนชำนาญแล้วครับเนี่ย สั่น สั่นยันคน <laughs> ขนาดคนยังสั่น
จำเป็นจำเป็น
เพิ่มไข่เขียวเข้าไปอีกหนึ่งซองครับ อาทิตย์ก่อนนะเอี่ยวก็ไปเอาปลาอีกกลับมาแล้วครับ สามโล สูตรนี้แหละครับ
คุยมะพร้าวคุยมะพร้าว ใส่ประมาณกำมือนึง
เออ เพิ่มความหอมครับ มะพร้าวอ่อน อุปกรณ์ ดี ไอ วาย ของนายเอี่ยว เอาหลุด
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
มาครับ ถึงทางเข้าไม้แล้ว ก็มาลองดูกันครับเผื่อมีตัว
มีไซส์ครับมีไซส์ อู้ตะโกใหญ่ ตะโกใหญ่ตะโกใหญ่ ปึ๊บนี่ไงครับตัวแรกนี่ไงครับตัวแรกครับ
น้องรอพี่แป๊บนิดเดียว
ลงเรือเป็นตัวแรกครับ
เดี๋ยวกูมา
อู้ ลงก่อนได้เปรียบยังไงครับลงก่อนได้เปรียบ
เอ๊ะจังใดล่ะมันจังสิบ่เข้าป่า นี่บ่ขาดคำเลยเฮ้ยมันต้องคุกขี้ตมไง ต้องคุกขี้ตมไปก่อน เอ๊ะจังใดมันจังสิบ่ ไปหากันวะ
เออ
เซตฮุก เนี่ย ใกล้ๆกันนี่ละ ป่ามันบ่อยู่ไกลดอก เนี่ย ปึ๊บ เนี่ย
เออสวยงามนะเอา
จะจ่อกันเลย ลงเป็นที่เรียบร้อยของผมสี่คันของน้าเอียวสามคันครับรวมกันเป็นเจ็ดคันน้าเอียวกี่แต้มแล้วครับ
สองครับ
น้าเอียวสองแต้มแล้วครับ
ลงก่อนได้เปรียบครับ
น้าเอียวลงก่อนครับได้เป็นปลาปลาอะไรครับของน้าเอียว
แถวบ้านเฮาเอิ้นปลาตะโปครับแถวภาคกลางเรียกปลากระมัง
สองตัวแล้วครับของน้าเอียว
เฮ้ย พี่พี่ฟ้ามือพี่ตัวซับฟ้ามือ
นี่ ลงก่อนได้เปรียบน้าเอียวบอกของผมรอไปก่อนครับเพิ่งลงรอชมกันครับวันนี้จะมีแต้มไหม
จะแห้วหรือเปล่า
<laughs>
ตัวกันได้
เอาเอา กินนี่ดิเนี่ยนี่
อือปลาตก ปลาสองลูกไป
ได้แต่เหยื่อ โอ้
เดี๋ยวนี่นะดีจอนก็ได้เด้อ
เฮ้ย
โอ้ ปากกา
พันจ้อย ย่านต้องเกาะ เกาะเกาะเกาะอีหลี มาครับหนึ่งแต้ม ไป
เออ
ทำไวเนาะหมา
รู้ครับ ด้วยเลย
โอ้ยเองล่างมาแค่ โอ้ยมันแต่กอวิ่ง มันก็เลยแอ๊ก
เดี๋ยวเขาหนึ่ง
จะได้จะได้ตัวกองนี้โชว์กองนี้
อ๋อ
เรียบร้อยครับ
เหยื่อดีตัวนี้
โอ้ยสุดละเอียว
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
<laughs> ดีดีปิดประตูบ้านหน่อยดิเอ้ยความมันเข้าน่ะ
ปลาตะเพียนใช้สวยงามปลาตะเพียนใช้สวยงาม
มาครับ ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งแต้ม เป็นปลาตะเพียน ตัวนี้ ลงไว้ด้านหลังครับไม่ได้อยู่ด้านหน้า ไซส์กำลังสวยครับตัวเล็ก ครับเหยื่อสูตร น้าเอี่ยว อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
ดีนะบ่ใส่ผงชูรส โอ้คือหมานแท้ อือ หมานแท้หมานแท้ ปลาตะเพียน
มาครับ แต้มโหดวันนี้ ได้กับปู ปล่อย ปล่อยมันไปครับ โดนอีกแล้วครับนะนะ คันเดิม ด้านหน้าไม่กิน ด้านหลังไม่เหลือ ติดนานแล้วครับ นึกว่าน้ำพัด เห็นกระดิ่งมันเขย่าเบาๆนึกว่าน้ำพัด ก็เลยลองไปเช็คดูเรียบร้อยครับ ครับ แต้มสวยครับตัวนี้ ถือว่าผ่านครับเหยื่อน้าเอี่ยว โอเคครับวันนี้ก็ประมาณสี่โมงเย็นแล้วก็จะกลับแล้วครับมาดูผลงานกันครับวันนี้ ก็จะเป็นปลารวมครับก็มีปลาตะเพียนเล็กปลาสะแยง แล้วก็มีปลาตะโปครับ ผลงานรวมวันนี้ ก็ถือว่าโอเคครับสองคนกับน้าเอี่ยว ช่วงน้ำยังเยอะอยู่ครับน้ำยังไม่ลด ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับสวัสดีครับ